คนทุกคนต่างต้องการทุกสิ่งที่ดี อยากจะได้อยากจะมีครอบครองทุกอย่าง เหตุผลใครเหตุผลมันฉันไม่สนเบี้ยบายรายทางฝันที่วางวาดไว้มีเพียงฉันเธอ แม้มีภัยอันตรายใดๆเข้ามา ไม่ยอมแพ้แม้ชะตาเล่นกลเสมอ แม้ต้องกลายเป็นคนร้ายเกินกว่าใครเคยพบเคยเจอยอมทุกอย่างยอมเพื่อเธอฉันไม่เป็นไร กี่ชีวิตกี่ศักดิ์ศรีฉันยอมพลีได้ทุกอย่างเพื่อปลายทางที่ต้องการเพื่อเธอเท่านั้น กี่คนขวางกี่คนร้ายขอท้าทายลิขิตสวรรค์แม้ปางตายไม่กลัวไม่หวั่นทุกสิ่งที่ฉันทำเพราะรักคำเดียว
ขอบใจมากอาเจียน
ในแม่ ในแม่เขียนแผนที่ของห้องลับที่จะเข้าไปโรงทอให้อ้วหน่อย ในแม่ไม่จำเป็นต้องบุกเข้าไปด้วยกันหรอกมันอันตราย
อันตราย เมื่อก่อนโรงทอตระกูลยง เป็นของพวกเราแท้ๆ แต่ตอนนี้ กลับกลายเป็นสถานที่ที่อันตรายแล้วหรือ ถึงอย่างไรอั๊วก็จะเข้าไปด้วย ไปกันหลายๆคน ยังดีกว่าไปคนเดียว หากมีใครพลาด จะได้มีคนช่วยอาหมิงหนี อัวจะไม่มีวันนั่งเฉยๆดูลูกหลานเข้าไปตายหรอก ไม่มีวัน
อัวขอโทษนะนายแม่ ที่ผ่านมา อัวไม่เคยทำอะไรให้นายแม่สบายใจเลย มีแต่เอาเรื่องมาให้ เวรกรรมครั้งนี้ ไม่รู้ลูกจะชดใช้ได้ยังไงหมด
อาเจียน อัวไม่เคยโกรธ ไม่เคยเกลียดลือเลย
อัวรู้ ว่าในแม่รักอัว แต่แทนที่อัวจะทำตัวดีๆ อัวกลับเอาความรักของในแม่เป็นตัวประกัน ทำแต่เรื่องชั่วช้า ทำให้ในแม่ต้องทุกข์ใจตลอดเวลา เพราะว่าอัวรู้ ว่าถึงยังไงในแม่ก็จะให้อภัยอัว
อาเจียน ตอนที่ลืออยู่ที่เมืองจันทร์ ลือมีความสุขจริงๆหรือ
ว่ามีความสุขมากเลยแม่ ที่นั่น ไม่ต้องแก่งแย่งชิงดี ไม่ต้องคอยระแวดระวังว่าใครจะมาทำร้าย ชาวบ้านที่นั่นทุกคนต่างมีน้ำใจ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อัวมีความสุขกว่าตอนที่อยู่โรงทอด้วยซ้ำเลยแม่
<coughs> เฮ้ย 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 อีท้อ อีแก่ท้อ กูไม่กลัวมึงหรอก เฮ้ย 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 ออกไป เฮ้ย แม่สบายช่วยด้วยออกไป
พ่อทศ
อย่าเข้ามา
พ่อทศลูก พ่อทศ พ่อทศพ่อทศกินยาสมุนไพรก่อนลูกกินยาสมุนไพรก่อนนะ ค่อยๆกินลูกค่อยๆกินให้หมดนะลูกนะ ยาสมุนไพรนี้ จะช่วยบรรเทาอาการให้กับพ่อทศนะลูก เอาให้หมดลูกเอาให้หมด เป็นยังไงบ้างลูก
ฉันไม่ยอมตายหรอกพี่สบาย ฉันต้องไปเอาซากจิ้นฉานมาขับพิษออกไปให้ได้ นางเสีย นางอาสา สารเลว ฉันไม่ปล่อยพวกแกไว้แน่
ไม่รู้ป่านนี้อาโชคกับอาหมิงจะเป็นอย่างไรบ้าง
เราต้องวางแผนให้ดี ก่อนที่จะเข้าไปที่โรงทอ เพราะอาวุธที่เรามียังสู้เว่ยต้ากู่ของสบายยังไม่ได้
ต่อหยกเทวะมีจำนวนมาก และเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว หากอีฉันใช้ต่อหยกเทวะเป็นตัวล่อเว่ยต้ากู่แล้วให้ในแม่เสียกับป้าอาสาใช้จิ้นฉานจัดการกับคนที่ควบคุมเว่ยต้ากู่ เราก็อาจจะมีทางชนะได้
แต่ถ้าเว่ยต้ากู่ขาดคนควบคุม มันอาจจะทำให้ยิ่งคลุ้มคลั่งดุร้าย ถึงเวลานั้น อัวก็ไม่แน่ใจว่าจิ้นฉานกับต่อหยกเทวะจะกำราบมันลงได้ไหม
นี่เพียงแค่รังผึ้งที่ใช้แทนเว่ยต้ากู่ แต่ก็ยังไม่สามารถจัดการพวกมันได้หมดทุกตัว
ต่อหยกเทวะยังทำงานอย่างเชื่องช้า หากเราจะใช้จิ้นฉานเพื่อบุกต่อสู้กับเว่ยต้ากู่และให้ต่อหยกเข้ามาช่วย เราต้องบังคับให้ต่อหยกทำงานให้รวดเร็วกว่านี้ เพราะว่าเว่ยต้ากู่พลิกแพลงต่อสู้ได้อย่างรวดเร็ว
เราต้องฝึกอีก เพื่อความคล่องแคล่วว่องไว อย่างน้อยก็ต้องทำให้ได้รวดเร็วที่สุด เท่าที่ลูกจะทำได้
ในแม่สบาย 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 อยู่หรือไม่ครับ
มาทำไมกันตั้งเยอะแยะ
ในแม่สบาย ตอนนี้โรงทอหยุดชะงักมานานแล้ว เพราะมัวแต่เกิดเรื่องของการแย่งชิงตำแหน่งผู้นำโรงทอ ในแม่สบายจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้โรงทอนี้เดินต่อ ไม่เช่นนั้นแย่แน่
แล้วเมื่อก่อน เสียเคยทำไว้อย่างไร ทำไมไม่ทำตามนั้นเล่า
ในแม่เสีย ลงไปทำงาน และคุมงานด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงหนอนไหม ดูแลเส้นไหมทอผ้า หรือแม้กระทั่งเจรจากับร้านค้าที่สั่งผ้า ทุกอย่าง ในแม่เสียเป็นคนลงมือลงแรงเองทั้งหมด ไม่ใช่แค่สั่ง
ไอ้อินแปง นี่เองหาว่าพวกข้าจะทำโรงทอเจ๊งงั้นเหรอ
บ่าวไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น และอีกเรื่องหนึ่งที่บ่าวอยากจะถามก็คือ ในแม่เหมยซือและอาท้อหายไปไหนขอรับ
ถามทำไม
ในแม่สบายกับคุณทศ อาจจะขึ้นมารับตำแหน่งผู้นำโรงทอเร็วเกินไป หากได้ในแม่เหมยซือมาเป็นที่ปรึกษา ก็อาจจะช่วยได้ หรือมันก็แค่เด็กที่เก็บมาเลี้ยง
ทำเป็นแค่ผ่าฟืน แย่งตำแหน่งเขามา บรรพบุรุษของตระกูลหยงจะต้องลงโทษหรือไอ้ลูกกำพร้า
หุบปากไอ้ท้อ
ขอโทษขอโทษ ขอโทษ ตั้งสติก่อนขอโทษ
ไอ้ท้อ ไอ้ท้อ เฮ้ย
ขอโทษ ขอโทษขอโทษลูก
คุณทศ
ขอโทษ ขอโทษลูก ขอโทษ
อีแก่ท้อ กูฆ่ามึงไปแล้วรอบหนึ่ง ทำไมกูจะฆ่ามึงอีกไม่ได้
คุณทศฆ่าท้อ
มึงตาย